ก็สวัสดีครับเพื่อนช่างทุกท่านนะครับ วันนี้ ครับผมจะมาซ่อมทีวี ของ SUMSUNG ครับ ยี่สิบเก้า นิ้วนะครับ รุ่น ซี เอส สอง เก้า ซี ห้า หนึ่ง ศูนย์ ซี แอล นะครับ แท่นเครื่องก็กลับหัวนะครับ KSDB นะครับ KSDB นะครับ ยี่สิบเก้า นิ้วนะครับของ SUMSUNG นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ รู้สึกกระพริบห้าครั้งนะครับ ก็เครื่องก็ติดแล้วนะครับ เสียงไฟแบกทำงานนะครับ เดี๋ยวเราจะมาวัดไฟกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ไฟแบกทำงานแต่จอมืดนะครับ มิเตอร์วัดนะครับ จับไฟ เดี๋ยวผมจะวัดไฟไส้หลอดก่อนนะครับ รู้สึกจอมืดนะครับ แต่เสียงไฟแบกยังทำงานอยู่นะครับ นะครับ แต่ตั้งไปที่ เอ ซี นะครับ ได้เจ็ดโวลต์ ได้เจ็ดโวลต์ เอ ซี นะครับ ไฟหลอดทำงานนะครับ ก็แสดงว่าไฟไส้หลอดก็ยังติดอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามา เดี๋ยวเรามาวัดไฟ ดี ซี กันนะครับ เครื่อง เครื่องไม่ได้ตัดนะครับ เครื่องทำงานแต่ไม่มีภาพนะครับ ตอนนี้ไฟ ไฟร้อยนะครับ ได้ ปกตินะครับ ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบหก โวลต์นะครับ เวอร์ได้นะครับ เวอร์ก็ได้ยี่ เอ่อ ได้ สิบหก โวลต์ สิบเจ็ด โวลต์นะครับ เวอร์นะครับ อันนี้เวอร์บวกนะครับ มันจะมีเวอร์บวกกับเวอร์ลบนะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ลบนะครับ เวอร์ลบได้ สิบหกจุดเจ็ด โวลต์นะครับ ก็ได้เท่าๆกันนะครับ ไฟมาปกติทุกอย่างเลยนะครับ เดี๋ยววัดไฟ สองร้อย โวลต์นะครับ ก็วัดที่ ซ็อกเก็ตหลอดภาพเลยก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ เราได้ร้อยเก้าสิบสามโวลต์ มาปกตินะครับ เดี๋ยวเรามาวัดไฟ สกรีนนะครับ นี่นะครับขาสกรีนขานี้นะครับ ได้สามร้อย ได้สามร้อยหกสิบห้าโวลต์นะครับ สามร้อยหกสิบหกโวลต์สามร้อยหกสิบห้าโวลต์ประมาณนี้นะครับ ก็ไฟก็อยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ทำไมภาพไม่ออก เดี๋ยววัดไฟ เอ บี แอล กัน นี่คือ เอ บี แอล นะครับ ขานี้นะครับ เอ บี แอล ได้ สามจุดห้า โวลต์นะครับ ก็ เอ บี แอล ก็ยังปกติอยู่นะครับ ไฟ สองร้อย โวลต์ ได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม โอเค ครับยังเหลืออีกจุดหนึ่งนะครับ จุดนี้นะครับที่ผมจะต้องวัดนะครับ ขา เอ เค นะครับ ขา เอ เค บี ขานี้นะครับ ตัวนี้นะครับ โอเค ไม่มีไฟ ศูนย์โวลต์ ตัวนี้เก้าร้อยเก้าวัดไฟขา เค เอ ไฟไม่ออก ไม่มีไฟเลยนะครับที่ศูนย์ ไม่มีไฟเลย ไฟ เค เอ ไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมลองวัดไฟ อาร์ จี บี ก่อนนะครับ ร้อยห้าสิบสองโวลต์ ไฟพวกนี้มีหมดนะครับ แต่ไฟของขา A อ่า เค เอ เอ เค นะครับ ไม่ เค เอ นะครับ ไฟ เอ เค ไฟ เอ เค ไม่มี ไม่มีสักโวลต์เลยนะครับ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ ลองเปลี่ยน ไอ ซี ตัวนี้ดูนะครับ รู้สึกว่าไฟไม่ไม่มีมานะครับ ครับปกติขา K เอ เค เนี่ยมันจะมีไฟ ประมาณ ห้าถึงหก โวลต์นะครับ ที่มันจะออกมาจากขา ไอ ซี เองนะครับ ถ้าสัญญาณ คือชุดนี้ทำงานนะครับ แต่ K ไม่มีไฟ ไม่มีไฟออกเข้ามา ขา K ไม่มีไฟออกเข้าไปหาที่ ไอ ซี ตัวนี้นะครับ มันจะต้องมีสัญญาณออกจาก ขาที่ห้าเป็นขา K นะครับ ที่จะต้องส่งไฟหรือส่งสัญญาณ เข้าไปหา ไอ ซี Jungle นะครับ คือตัวนี้นะครับ ขาที่ห้านะครับ ครับต่อมานี้นะครับ ต่อมานะครับ ผ่าน R ผ่าน R นะครับ มี R ตัวนี้นะครับ แล้วก็เข้ามานี้นะครับ เข้ามาหา ขา เอ เค บี นะครับ ตัวนี้ แล้วมันจะวิ่งลงมาข้างล่างนะครับ ขานี้นะครับ ขานี้นะครับ มันจะมาผ่านซีเนอร์ไดโอดนะครับ <coughs> เดี๋ยวผมจะวัดซีเนอร์ไดโอดตัวนี้ก่อนนะครับ ว่ามันขาดหรือเปล่านะครับ เออไม่ใช่นะครับ ว่ามันช็อตหรือเปล่านะครับ ตัวนี้เป็นซีเนอร์ไดโอด ถ้าตัวนี้ช็อตก็ก็ไม่ออกเหมือนกันนะไฟ ซีเนอร์ตัวนี้จะ คุมไฟนะครับ คุมไฟชุด เอ เค คุมไฟแล้วก็จะส่ง ผ่านมา หา ไอ ซี Jungle ตัวนี้นะครับ จะเป็นสัญญาณ เค เอ นะครับ ออกจาก ไอ ซี Video Amp ครับเบอร์ ที ดี เอ หนึ่ง ที ดี เอ หกหนึ่งศูนย์เจ็ด เอ เจ นะครับ ไอ ซี ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมวัดดูซีเนอร์ไดโอดก่อนนะครับ ว่าช็อตหรือเปล่านะครับ เอ เค นะครับ เป็นขา เอ เค นะครับ ขานี้นะครับ นี่คือซีเนอร์ไดโอดตัวนี้นะครับ ซีเนอร์ไดโอดตัวนี้นะครับ ว่ามันช็อตหรือเปล่านะครับ นี่ผมเอาสายมิเตอร์แตะกันนะครับ ครับวัดแล้วนะครับซีเนอร์ไดโอดไม่ช็อตนะครับขา เอ เค นะครับไม่ช็อตนะครับ ไฟไม่ออกนะครับ ครับหลังจากผมวัดดูแล้วนะครับก็ ไม่ช็อตนะครับ เดี๋ยวผมจะถอด ไอ ซี ตัวนี้นะครับ ถอด ไอ ซี ที ดี หกศูนย์หนึ่งเจ็ด นะครับตัวนี้นะครับ หกหนึ่งศูนย์เจ็ด เอ เจ นะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนออกให้ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ อาการไม่มีภาพนะครับ ไฟห้า ห้าโวลต์ถึงหกโวลต์มันไม่มีออกมาจากขาที่ห้าเลยนะครับ ปกติขาที่ห้าต้องมีไฟออกนะครับ วัดดูแล้วก็ไม่ช็อตนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนดูเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำงาน เอ่อมือเดียวนะครับทั้งกล้องทั้งหัวแรงนะครับ ก็ยากหน่อยนะครับเดี๋ยว เอาเป็นว่าผมเปลี่ยน ไอ ซี ตัวนี้ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนออกเลย แล้วเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูต่อนะครับ วัดไฟก็ลำบากนะครับวัดไฟแล้วก็รู้สึกว่าจะครบ ครบทุกจุดก็มีจุดเดียวที่ไม่มีไฟก็คือ ขา เอ เค นะครับก็คือขาที่ห้าของ ไอ ซี ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมถอดออกเลยนะครับ ครับสำหรับตัวนี้ผมก็ได้เปลี่ยน ไอ ซี เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือตัวนี้นะครับ คือเบอร์ของมันนะครับ ที ดี เอ หกหนึ่งศูนย์เจ็ด เอ เจ นะครับ ครับเดี๋ยวเรา ผมก็ใส่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไอ ซี นี่นะครับขาที่ห้าก็คือตัวเดียวกันกับตัวนี้นะครับ คือไฟ เอ เค นะครับที่จะส่งเข้าไปสัญญาณเข้าไปเรียก อาร์ ไอ ซี Jungle ตัวนี้นะครับ ไฟสวิง ก็มีมาแล้วนะครับห้าโวลต์นะครับ ไฟ ห้าจุดสอง โวลต์นะครับก็เข้ามาแล้วนะครับ ทำงานมือเดียวนะครับต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ นี่นะครับผมวัดจากจุดนี้นะครับคือจุดขาที่ห้าของ ไอ ซี นะครับ ยังได้เท่าเดิมนะครับห้าโวลต์นะครับก็ ครับเดี๋ยวเราไปดูหน้าจอกันเลยนะครับ โอ้หน้าจอมาแล้วนะครับ หน้าจอมีภาพด้วยนะครับ สาเหตุก็คือ ไอ ซี Video Amp นะครับ ที่ส่งสัญญาณภาพเข้าไปหลอดภาพนะครับ เกิดอาการเสียนะครับ คือไม่ส่งสัญญาณ เอ เค ออกมานะครับ คือ ไอ ซี ตัวนี้นะครับ ถ้ามีปัญหาแบบนี้แล้วก็วัดดูไฟให้เรียบร้อยนะครับ ถ้ายังมีไฟออกจากขาที่ห้าอยู่นะครับ ก็สันนิษฐานไว้ก่อนว่าจอเสื่อมนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ รุ่น ยี่สิบเก้า นิ้วนะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ